โอ้ ขาไขว่ห้างด้วย ไขว่ห้างด้วย มาร์คดูดิ น้องไขว่ห้างด้วย โอ้ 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 ท่านอนหลับอะติ
ตูลูตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง
ช่วงใกล้เข้าพรรษานี่ งานแห่บวชบ่หลายบ่ครับ
พอดีมันพอได้แห่อยู่ แต่ว่าช้างตัวใหญ่มันตกมันเลยบ่ได้แห่ ก็ได้แห่อยู่เล็กน้อย เพราะว่ากำลังเซา เมื่อวานก็ไปแห่อยู่บ้านเฮานี่แหละ แห่ตาตั้ง เมื่อก่อนแห่อยู่อำเภอวังจันทน์ วังจันทน์ ระยอง
โอ้
ว่าตัวนี้ตกมันอยู่ก็เลยบ่ทันได้ไปแห่ทางใด